VAR ไว้ทำไม เจอคล็อปป์ออกมาจวกลูกนั้นไม่ล้ำหน้า เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ฮะศึกบิ๊กแมตช์ครับระหว่างไก่กับหงส์ครับทางด้านฮอตสเปอร์เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 นะฮะก็มีประเด็นเลยครับจังหวะที่การหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงของหลุยส์ดิอาซนะครับปรากฏว่ายิงเข้าไปแล้วฮะแต่ว่าธงล้ำหน้าขึ้นนะครับและผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นล้ำหน้าแต่จังหวะนั้นเนี่ยดูภาพช้ามันก็ก้ำกึ่งเหมือนจะไม่ล้ำครับซึ่งล่าสุดนะหลังเกมเจนคล็อปป์ก็ออกมาบอกว่ามันไม่ควรจะล้ำนะฮะ VAR ตีเส้นผิดเปาเนี่ยลำเอียงนะครับออกมาเดือดเลยหลังเกมครับเจนคล็อปป์บอกว่าโหเป็นการตัดสินที่ค่อนข้างจะไม่เป็นธรรมนะครับตั้งแต่จังหวะใบแดงของเคอร์ติสโจแล้วนะฮะแล้วก็มาจังหวะ VAR ที่หลุยส์ดิอาซยิงเข้าไปอีกนะครับซึ่งคล็อปป์บอกว่าจังหวะใบแดงแรกของเคอร์ติสโจเนี่ยมันไม่ใช่การเข้าสกัดที่แย่เลยเขาเหยียบโดนลูกบอลด้วยซ้ำแต่ว่ามันฉลับก้าวข้ามลูกบอลไปเมื่อดูจากภาพช้าเนี่ยมันแตกต่างอยู่แล้วเป็นเรื่องที่โชคร้ายมากๆส่วนใบเหลืองแรกของโชต้าก็ไม่ควรเป็นใบเหลืองจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนเหลือง2ไล่ออกไปซึ่งโอ้โหผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆส่วนจังหวะล้ำหน้าของดิอาซเนี่ยเมื่อคุณดูเหตุการณ์แล้วย่อมเห็นว่ามันไม่ล้ำพวกเขาตีเส้นผิดพลาดพวกเขาไม่ได้ตัดสินตอนที่ซาร่าเนี่ยกำลังจะจ่ายบอลก็ต้องทำใจเลยนะครับส่วนคนที่ทำเข้าตัวเองอย่างมาติบครับเขาก็บอกว่ามาติบเล่นดีมากวันนี้อาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่ามันคือสิ่งที่โชคร้ายมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการตัดสินเนี่ยไม่เป็นธรรมนะครับสุดท้ายก็มีการแถลงข่าวครับขององค์กรผู้ตัดสินบอกว่าขอโทษนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้คือความผิดพลาดนะครับประตูของหลุยส์ดิอาซถูกริบเนื่องจากทีมงานในสนามบอกว่าล้ำหน้าซึ่งเป็นความผิดพลาดของ VAR ด้วยแล้วก็ในสนามก็ผิดพลาด VAR ก็ผิดพลาดที่จะแทรกแซงเข้ามานะครับอย่างไรก็ตามครับ VAR ไม่มีการทำแบบนั้นนะฮะแล้วก็องค์กรผู้ตัดสินเนี่ยจะทำการสอบสวนเรื่องนี้แบบเต็มรูปแบบว่าทำไมถึงผิดพลาดแล้วก็องค์กรผู้ตัดสินเนี่ยจะติดต่อไปหาลิเวอร์พูลภายหลังแล้วก็แสดงความขอโทษแล้วก็แสดงความรับรู้ถึงความผิดพลาดครั้งนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าปัญหา VAR นี่มันจะแก้อย่างไรได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็เห็นความผิดพลาดอยู่หลายเกมครับจังหวะไม่แดงก็แดงจังหวะไม่ล้ำก็ให้ล้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขอโทษแบบจริงจังหรือว่าไม่ได้มีการลงโทษผู้ตัดสินอย่างไรก็ตามนะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหใครเถียงผู้ตัดสินใครฮึดฮัดเนี่ยโดนใบเหลืองง่ายเหลือเกินแต่ผู้ตัดสินผิดพลาดเนี่ยกลับไม่ค่อยมีบทลงโทษก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าบทสรุปเรื่องนี้เนี่ยจะมีการแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีบทลงโทษสำหรับผู้ตัดสินหรือเปล่านะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ